เฮ้ยชินมึงอย่าปล่อยให้ทับหลุดมานะเว้ยไม่งั้นกูเตะมึงแน่
เออเออ
Yes! ชิน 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 ชิน
อะไรวะ
ครูแป้งเรียกมีเรื่องด่วนจะคุยกับมึง
เออเออ
เร็วเร็วเร็ว
มีอะไรวะมึง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีก็เล่นบอลต่อไปไปไป
ชินทำใจดีๆนะ พ่อของเธอเสียแล้วเกิดอุบัติเหตุรถชน ครูเสียใจด้วยนะชิน
กูเสียใจด้วยนะเว้ย เรื่องพ่อมึงอะ
เออมึงพูดไปร้อยรอบแล้วมั้ง มึงไม่ต้องมาแกล้งบิวให้กูเศร้านะกูไม่ร้องไห้ให้มึงเอาไปล้อหรอก
กูอุตส่าห์มาปลอบมึงเห็นมึงเศร้า ยังมากวนตีนกูกลับอีก
กูไม่ได้เศร้าเนี่ยกูแค่กำลังวางแผนการเล่น
ไอ้ชินไอ้ฟิล
ป้าเนี่ยไอ้แทนเรียกแล้วเร็ววันนี้เล่นให้เต็มที่เว้ยไป
เฮ้ยไอ้ฟิลไอ้ฉินมันไม่มาแล้วแหละไปไปเล่นกันเถอะ
เฮ้ยไอ้ฉิน ช่วงนี้มึงหายไปไหนมาวะ
กูไปทำงานมาช่วงนี้แม่งตังค์ไม่ค่อยมีเลยแต่มึงรู้ไหมลูกค้าประจำที่ร้านกูอะแม่งโคตรน่ารักเลยเว้ย
จริงเหรอวะร้านไหนวะ
กูไม่บอกมึงหรอกมึงก็ตามมาจีบสาวกูอีกไปละ
เอาไอ้นี่รอกูด้วย ไอชิน
เบาๆไอ้สัตว์ แล้วมาได้ไงเนี่ยไม่ไปเตะบอลกับเพื่อนเหรอ
ไม่ว่ะ แม่กูแม่ง ส่งกูเรียนพิเศษทุกเย็นเลย บอกให้กูต้องเข้าวิทย์วะให้ได้เนี่ย เนี่ยกูอะหัวจะระเบิดอยู่แล้ว กูเลยโดดมาหาสาวร้านมึงไง ไหนอะคนที่มึงบอกสวยๆอะ
อ่ะ
เอาไปทำไมวะ
เช็ดๆไปเดี๋ยวเขาก็มา
เอ้าไอ้นี่ แม่งจะสอบมหาลัยอยู่ละ กูยังจำสูตรฟิสิกส์ไม่ได้สักสูตรเลย แม่กูก็กรอกหูอยู่ทุกวันว่าต้องสอบให้ติดสอบให้ติดสอบให้ติด แม่งโคตรกดดันเลยว่ะ มึงอะจำได้สักสูตรหรือยัง
คุณฟิลครับกูอ่ะใครครับกูเนี่ยเทพฉินไม่ต้องอ่านอ่ะก็ผ่านได้
เฉียบครับเพื่อน กูอะอยากให้เราอะสอบติดด้วยกันนะเว้ย เราจะได้สร้าง time machine ที่เคยคุยกันตอนเด็กๆไง
นี่อ่านหนังสือเยอะจนเพี้ยนไปหมดแล้วนะมึงอ่ะ
อะไรอยู่วะ
นี่ครับมาสมัครเรียนนะครับ
ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ
ได้ครับ มาสมัครเรียนนะครับ
ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ
ได้ครับ